วันว่างหันก็ถือ83แล้วว่างหัน
มาหากระถือป่ะครับ
จ้า
ถือทั้งล่างทั้งบน
เนี่ยถือทั้งล่างทั้งบน
ถือ4-5งวดติดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ ขออนุญาตทุกคนเด้อขออนุญาตถ่ายทำครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณแม่เดินทาง มาจากรอบจากเทือแล้วครับ มานี่ครับ มาพระเจ้าใหญ่เฮานี่
แม่เลือดมาสามเทือนี่
สามสามเลยเนาะ
สองสามเทือบ่
สามเทือ
มาไหว
สองยายสามยายนี่หัวก็มาเทือเดียว
มาเทือเดียวบ่ครับ
ค่ะ
มาพาเพิ่นมาบ่ครับนี่
ค่ะมาพาเพิ่นมา
พาเพิ่นมาเนาะเพิ่นพามาเนาะ
สาวเขาคนขับรถพามา
อ่ะมื้อนี้ จะมา ไหว้ขอ
ขอพรจากพระเจ้าใหญ่ค่ะ แล้วก็มาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ประดูแดง เจ้าแม่นวลจันทร์ค่ะ
ครับ เคยได้ยินกิตติศัพท์เพิ่นบ่ครับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
ค่ะเพิ่นให้โชคให้ลาภดีๆตัว
ให้โชคให้ลาภติ
จ้า
เบิ่งแต่ชุดเพิ่นเนาะ เบิ่งแต่ชุดเพิ่นเนาะ
แต่ชุดเพิ่นกันรู้แล้ว
คุณพี่มานี่เคยได้โชคของเพิ่นจักเทื่อบ่
ก็ได้โชค
ได้อยู่
เพิ่นกระทักอยู่ก็ให้ไปก็ได้ถือเทื่อนึงอยู่
อ๋อ
ค่ะก็ดีเพิ่นเลยมาขอใหม่อีก
มื้อนี้ก็มาขอใหม่
จ้า
ของวดวันที่ 16 กันยายนเนาะ
16 กันยา
เอาขอให้โชคขอให้มานเด้อคุณแม่คุณทุกคนนะครับ ผมเอานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกับคุณแม่ คุณแม่มื้อนี้เฮ็ดจังไดครับมาขอเพิ่นแบบใด
ขอลาภค่ะ
อ๋อมาเอาธูปมาจุดขอเพิ่นบ่
จ้า
เอ้าคือจุดธูปบ่ถูกทางบัดทีนี้อีกทางหนึงคือหันมาตั้งพี่ตัวเลขอ่ะ
นั่นของยังมุนหันไปทางคุณเราเห็น
หันมาตั้งพี่ครับเห็นเนี่ยเห็นเลขสองทั้งผมพี่ดิ
อยู่ไสล่ะ
แม่หันทางผิดแล้ว
หันหาเพิ่นก็สิออกตั้งแต่เนาะ
เอาหันหาเจ้าแม่เลยแท้
หันหาเจ้าแม่สิออกแท้ๆ
อ๋อเพราะว่าทั้งนั้นคือบ่มีเลข
หันมาถึงทางก็ไปเห็นตัวเลขอะเนาะ
เออเห็นตัวเลข
เลขสองนี่เนาะ
คุณแม่ น้ำกันสี่คนเนี่ยอายุมัน
70กว่า
72ขึ้น
มีแต่คน70ขึ้นตัวไหนแม่
แม่นค่ะ
ป้าดพวกแข็งแรงแข็งแรง
สาธุ
อ๋อ
นี่ฮะ
70ขึ้น
มันนี้จุดธูปจากดอกครับ
เก้าดอกจ้ะ
เก้าดอกเนาะแล้วก็จุดธูปเสียงท้ายสองดอก
คนละดอก
คนละดอกอ๋อเราหนุนไปของใครจะเป็นตัวใดกัน
ของคุณยายมา930พะนะ
เนี่ย
ใหม่ก้อนหมูไปก้อนหมูแล้ว
แม่มื้อนี้ นี่ครับจับปิงปองให้ผมไปเริ่มนี่เด้อนี่ครับนี่
ยังค่าอยู่
เอาผู้ใดจะเป็นคนจับ เอาคนใดถือเลขดูก็มัว ผู้ใดถือเลขดูเอาคุณแม่ติเอานี่ละเอารุ่นเอาคุณแม่
แม่นั่นล่ะ
เอาคุณแม่เด้อแม่เอา
ถือบักหลายนึงน่ะคุณ
แม่อธิษฐานครับอธิษฐานกับเจ้าแม่ตะเคียนก่อนแม่
เลขแปดมันเลข
แม่จะเอาตัวใดก่อน เอาสองตัวก่อนเนาะ
ห่วย
จับสองตัวก่อน
จับโชว์กล้อง
เอาแม่จับมาไอ้ตัวไหน
กล้องได้ไหม
ตัวแรกตัวใดนี่
เลข0
เลข0นะครับขอสองตัวก่อนเด้อมาแล้วครับสองตัวล่างเลข0มาแล้ว ตัวใดอีก04
อ้าว
อ้าว04 04เด้อสองตัวล่าง204เอาแม่เอามาคู่กันก่อนเอาคู่กันนี่เอา 04 0ก่อน นี่นี่อันดีๆอันดีๆแม่อ้าวสองตัวล่างนะครับงวดวันที่ 16 กันยายนคุณแม่จับให้แล้ว คุณแม่ชื่อหยังนี่
บุญเลิศค่ะ
คุณแม่บุญเลิศนะครับ จับสองตัวล่างให้แล้วเด้อ04นะครับ
ท่านที่ออกพื้นที่ได้
ครับ04นี่ ปีนี้เพิ่นออก
จ้ะ
มันจะลุยมาตอนนี้ละงวดนี้แล้วนะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาคุณนี่บัดทีนี้แม่จับสามตัวเด้อ
จ้ะอันนี้ไว้ก่อนเนาะ
ครับผม นี่ครับแม่เอาใส่ขึ้นเลย
ใส่ขึ้น
แม่จับออกมาทีเดียวสามตัวเลยเด้อ
จ้ะ
ที่เอามาทีเดียวเลยค้นๆก่อนเอามาสามตัวทีเดียวเลยเอาเมื่อกี้ได้04แล้ว
บ่จอดมันเป็น
สามตัวเอาแม่เลี้ยงให้ผมนะครับ แม่เป็นคนเลี้ยง
แม่ชอบอันไหน
แม่เลี้ยงเลยอ้าวเลี้ยงออกมาให้แม่เลี้ยงมาให้ผมเออมาที่นี่เลี้ยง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 ตัวไหนเอาอุ้ย
เนี่ย
เอาตัวอันมันลบออกไป เออ นี่คุณแม่มาตัวเล็กคืองามเถอะคุณแม่287นะครับ
นี่แหละตัวมันสีมาถือก
ตัวมันสิถือกนะครับผมอ่ะนะครับ
มาท่านเดียวออกได้87น่ะ
โคกเล็กโคกเล็กโคกเล็กออกมาแล้วนะครับสำหรับนี่สามตัวตรงแต่แท้เด้อในงวดนี้นะครับของคุณแม่นะครับ ให้โชคให้มากับยูซีและก็ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเมื่อนี้แม่มาขอกี่รอบแล้วครับ
หัวก็มาขอ
ที่สาม
นี่287กับ04นะครับผม287กับ04อ่ะพี่น้องก็ลองเอาพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับอ่ะคุณแม่ครับผมสาธุสาธุเด้อนะครับวันนี้นะครับ ขอให้เฮงเป็นเฮงปังปัง
ปังๆเด้อ
นะครับใส่คืนได้แล้วครับวันนี้ได้แล้วได้กับคุณแม่ คุณแม่บุญเลิศ
จ้ะ
คุณแม่บุญเลิศจับปิงปองเสียงท้ายให้แล้ว
ก็เลิศอยู่แล้ว
น้องได้ซื้อกันแล้วนะแม่เนาะ
เลิศแล้ว
เลิศแล้วเลิศแล้วมื้อนี้ได้โชคแล้วนะครับ
จ้ะ
ได้เลขตัวใดสองคนน่ะ
นั่นของกูมันบ่เห็นชัดในตัวใด
แม่มาขอนะครับอยู่ที่นี่
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มาเทพื้นใหม่นะครับเพิ่นมาเทพื้นใหม่นะครับน้ำท่วมนะครับมาเทพื้นใหม่นี่พี่น้องนะครับน่าท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ก็สามารถนะครับมาขอโชคขอพรขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองใดนะครับอยู่หน้าวิหารพระเจ้าใหญ่วัดหงส์บ้านศรีสะแลดนะครับ มาแล้วก็ขอให้โชค ได้โชคได้มากันกลับไปสู่ขู่สู่คนนะครับ เมื่อนี้ก็ได้แล้วนะครับ กับคุณแม่บุญเลิศ นะครับ04 กับ 287 นะครับ 04 กับ 287 นะครับ คุณแม่ขอ นะครับ อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ประดูแดง เจ้าแม่นวมนวลจันทร์นะครับเพิ่นจับปิงปองให้ ได้ 04 นะครับสองตัวได้ 04 ส่วน 3 ตัวให้ได้ 287 พี่น้องมักชอบก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณานะครับ นี่เด้อครับเบิ่งความ แม่นนะครับ ของเจ้าแม่ตะเคียนทองเขานะครับเนาะ นะครับ ชุดนี้โอ้ยเต็มเลยครับ
สวยๆเพิ่นถูก
นะครับ
เลยเอามาถวาย
นะครับเพิ่นถือกันหลายนะครับ ชุดฝุ่นอีกชุดหนึ่งครับฝุ่นกองอยู่ฝุ่นครับฝุ่นเห็นบ่โอ้กองโจโก้อยู่ฝุ่นครับชุดเลย
เอามาถวายทั้ง
นะครับชุดเพิ่นกองโจโก้อยู่ เอ้างวดนี้ถือเอาชุดมาถ่ายเพิ่นจากชุดแม่
คือเคยได้สองชุดเลยสวยๆคันถือสามตัวตรงๆนี่
โอ้ สองชุดเนาะ เป็นนะครับตัวเลขที่แม่จับให้เมื่อกี้นี่มักน้ำแม่ฮะบ่
จ้ะ มากเดี๋ยวงวดที่แล้วเนี่ยก็ตามอยู่เด้ซื้ออยู่
มา ซื้ออยู่เต
งวดนี้ก็สิตามอีก04บ่ได้ตามอีก
04
วันว่างหันก็ถือ83แล้วว่างหัน
มาให้ก็ถือป่ะครับ
จ้ะ
ทั้งล่างทั้งบน
เนี่ยถือทั้งล่างทั้งบน
ถือ4-5งวดติดแล้ว
โอ้ สี่หางวดติดแล้วเอ้า
ถือตั้งแม่
ของคุณพี่ตัวเลขมักตัวใดครับผมถามเนี่ย
งวดนี้ฉันชอบ38กับ02
เอาคือเอาดูเทีย38นี่
เอา
ชอบ
ออกอีก
ชอบ
ทะเบียนรถเจ้าของสองคันเลย42มันนั่น
นี่
ฉันว่าฉันชอบ38งวดนี้
งวดนี้38
นี่ก็ได้เด้นี่ได้มาให้แม่
ทะเบียนรถอันเก๋งกับฉันชอบ92เนี่ยหลาย92กับ02
เอาส่วนตัวที่พี่ชอบตัวใดเนี่ยครับในงวดวันที่16นี่
38
38
92
92
ค่ะ ส่วนตัว
ส่วนตัวเนาะส่วนตัวชอบ
ชอบ ค่ะ
ก็คือ38กับ92นะครับ
ค่ะ
ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ถูกมา5-6งวดได้6งวดนี่ละ
อ๋อ
หกงวดติด
ได้เนาะครับเนาะ
จ้ะตั้งแต่ปีใหม่มานี่ถูกตลอด
ครับถือว่าเนี่ยผมจะได้ไปตามอยู่ไสเนาะเนาะ
ฉันอยู่ปะทายบ้านเมืองโดนอบตเมืองโดนค่ะ
อยู่ปะท้าย อบตเมืองโดน
ค่ะ
ไปทางไหนเนาะพวกนี้ผมเคยไปแต่
ปะท้ายอำเภอปะท้ายนี่เนี่ย
ผมเคยไปตั้งแต่เนี่ยครับวัดป่าเตยกระตูนนี่ไหมครับผู้ประท้ายนี่ไหม
เตยกระตุนไปทั้งเตยกระตุนก็ได้ก็นั่นล่ะไปทั้งนั้นล่ะเตยกระตุนลงไปหันไปบ้านอบตเมืองโดน
เอาตอเมืองโดนเลี้ยวซ้ายเข้าไปบ่
เตยกระตุนปุ๊บแล้วก็จิมีเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปอบตเมืองโดน
อบตเมืองโดน
ค่ะ บ้านเมืองโดน
อยู่บ้านเมืองโดนแล้วบ่ครับ
ค่ะ
ซื้ออย่างน้อยมาถิ่นหาผมไปตามอยู่บ้านบ่ล่ะครับหาออก
ก็ได้อยู่บ้านค่ะ ไปทำงานอยู่
ด้วยโอ้แต่หาออกผมจะได้ไปตามพ่อบ่สนุก
ค่ะ มีแต่มีจะเลิศแล้วแล้วอยู่บ้าน
เด้
จ้ะบ้านเลขที่ 49 หมู่ 2 บ้าน เมืองโดน อยู่ติดกับอบตเมืองโดน
ครับผมเอาตัวที่ชอบก็คือ
ค่ะ 92 กับ 38 ที่ชอบ
92กับ 38
ค่ะชอบที่สุดเลย
ที่ออกดูแท้ 38เอง
ออกเมื่อปีค่ะ
ออกเบิดปีเด้
ค่ะ
ออกเบิดปีอ่ะครับ
ขนาด 42ก็ยังออกเมื่อปี
ครับผมขอบคุณพี่หลายครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง เอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะแม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะ ย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมั้งครับ
อืม
เกี่ยวมาคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสียงโศกลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะที่โตก็ถือเลขค่ะ